สวัสดีค่ะเพื่อนๆ SPECPHONE TV ทุกคน จากข้อมูลอ้างอิงมาจากบทความในเว็บไซต์ whatphone.com ได้ทำแบบสอบถามเกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้งานและการเลือกซื้อสมาร์ทโฟนของคนไทย ก็มีผลสรุปออกมาดังนี้ค่ะ การที่คนไทยนั้นจะเลือกซื้อมือถือสักเครื่อง สิ่งที่เน้นๆเลยอยู่ที่ 5 อันดับ ได้แก่ 1. สเปคเครื่องที่แรง 2. แบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานค่ะ 3. หน้าจอที่ใหญ่ 4. ถ่ายรูปได้สวย และ 5. การออกแบบที่สวยงามค่ะ แล้วมือถือสเปคแบบนี้นั้นมีจริงหรือไม่ มีจริงแน่นอนค่ะ วันนี้ทีมงานก็ได้ทำการรวบรวมมาให้เพื่อนๆ คิดว่าน่าจะช่วยในการตัดสินใจซื้อมือถือเครื่องใหม่ และที่สำคัญราคาต่ำกว่าหมื่นบาทอีกด้วย นั่นก็คือ ASUS ZenFone Max ค่ะ โดยเริ่มจากหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึง 5.5 นิ้ว ชัดเต็มตาด้วยความละเอียดระดับ HD ค่ะ แถมยังมาพร้อมกับกระจกนิรภัยแบบ Gorilla Glass 4 อีกด้วย ข้อที่ 2 นั้นสำหรับสเปคที่แรง ความแรงของ ASUS ZenFone Max เรียกว่าเป็นความแรงแบบพอดีพอดีค่ะ ด้วยชิปเซ็ตตัวประหยัดพลังงานอย่าง Qualcomm Snapdragon 410 เป็นแบบ Quad Core ค่ะ ความเร็ว 1.2 GHz แรม 2 GB นั้นเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไป และสามารถปรับความละเอียดของกราฟิกได้ และสเปคแบบนี้รับรองเลยค่ะว่าน่าจะใช้งานได้นาน 1-2 ปีแบบสบายๆ และอย่างน้อยก็ได้รับการยืนยันจากทาง ASUS แล้วว่า ASUS ZenFone Max นั้นต่อไปในอนาคตจะได้รับการอัปเดตเป็น Android 6.0 Marshmallow อย่างแน่นอนค่ะ แบตเตอรี่ที่อึดต่อเนื่องจากสเปคของ ASUS ZenFone Max ที่ใช้ชิปเซ็ตรุ่นประหยัดพลังงานอย่าง Snapdragon 410 กับหน้าจอความละเอียดระดับ HD ค่ะ ซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ ASUS ZenFone Max นั้นสามารถใช้งานได้นาน และแบตเตอรี่ที่มีความจุสูงถึง 5,000 มิลลิแอมป์ที่บรรจุอยู่ในตัวเครื่อง เรียกว่าจัดแบตเตอรี่มาให้เยอะพอๆกับ power bank เลยก็ว่าได้ค่ะ กล้องที่แจ่ม ASUS ZenFone Max นั้นจัดกล้องหลังมาให้ที่ความละเอียด 13 ล้านพิกเซลค่ะ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Pixel Master ที่อัดพิกเซลขนาดใหญ่เอาไว้ในเซ็นเซอร์กล้องถ่ายรูป ส่งผลให้ ASUS ZenFone Max นั้นถ่ายรูปได้ดี ทั้งในที่แสงปกติ ในที่แสงน้อย หรือว่าในที่แสงน้อยจัดๆก็ยังสามารถถ่ายได้ค่ะ ดีไซน์ที่สวยงาม คำว่าดีไซน์ที่สวยงามสำหรับมือถือที่มีทั้ง 4 ข้อที่ว่ามานั้น ถือว่าหาได้ยากมากค่ะ แต่การที่ ASUS ZenFone Max ที่มีแบตเตอรี่มากถึง 5,000 มิลลิแอมป์ก็ไม่ได้ทำให้มือถือรุ่นนี้มีดีไซน์ที่หนาเทอะทะเหมือนกับมือถือแบตเยอะๆสมัยก่อนค่ะ น้ำหนักตัวเครื่องเองก็ไม่ได้มากจนเกินไป อีกทั้งฝาหลังยังมีดีไซน์แบบเครื่องหนังที่ให้ความหรูหรา สวยงามและจับถือได้ถนัดมือค่ะ ท้ายที่สุดนั้นก็คือราคาของ ASUS ZenFone Max ค่ะ ที่ทำราคาออกมาได้ประทับใจมาก อยู่ที่ 9,490 บาทเท่านั้น จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะ ที่ในงาน Thailand Mobile Expo 2016 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น ASUS Zenfone Max จะเป็นมือถือที่มียอดขายสูงสุดในงาน และทำสถิติได้ที่ 1.25 เครื่องต่อนาทีเลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe ให้ช anel ของเรา สวัสดีค่ะ